มื้อนี้บัวศรีลงพิมายสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเยี่ยมชม สวนลำไยที่ใส่โสมแดงของเฮาเด้อค่ะ
ไปมุมโน้นให้เขาถามหน่อย ถามบ่อยอีกแยะ
ไปเข้าไปเข้าข้างๆไม่เป็นไรหรอก
ชุดเดียวนี่ก็ถามหลายชุดแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่อยู่มุมไม่ช่วยเขาหน่อย
เบิ่งเด้อค่ะ หน่วยลำไยเพิ่น สวนอยู่สาแก้วเด้อค่ะจังหวัดสระแก้ว งามค่ะงามหน่วยใหญ่ใหญ่ ผิวก็งามค่ะ ผิวนวลใสเลยค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งลำไยเพิ่นค่ะเพิ่นใช้โสมแดงเฮา
เชื่อมก็อิ่ม
เปียกใส่ข้าวเหนียว เชื่อมมันหวาน
เอาไป
เชื่อมเชื่อมนี่นะ
เชื่อมแล้วเปียกใส่ข้าวเหนียว
ใส่ช่วงเพิ่น
ใช่กระป๋องไว้ แล้วก็เวลาเรามีน้ำแข็ง
เปลือกกรอบค่ะ
โอ้
แกะออกเบิ่งเนื้อค่ะ แน่นแน่นเนื้อหลายหนาค่ะ เม็ดแค่นิดเดียวค่ะ เม็ดที่เม็ดแค่นิดเดียวค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนื้อมัน เนื้อลำไยเด้อค่ะ ลำไยลำไยลำไยจังหวัดจันทร์
เลี้ยวกับไปทีละกอคุณ
งามค่ะค่ะงาม
จันยังไงมาสักแก้ว
เออทั้งมาสระแก้วทั้งมาจันทร์จัง จังสี่ตัว
เดี๋ยวเข้า
สาแก้วเบิ่งเปียงลำไยสาแก้ว งามค่ะ
โอ้ยลูกโตแล้วก็กรอบด้วยนะคะหืมชิมสักลูกสิคะ
ซีมก่อนค่ะ ค่อยเบิ่งเด้อมันสิหวานบ่
โอ้ยนี่นี่ค่ะทุกท่านคะดูได้เลยลูกไอ
หวานหวาน
เม็ดนิดเดียว
กรอบ
ปลอดสารพิษ
กรอบด้วย
ปลอด
ด้วย
ปลอดสาร
สารพิษค่ะ
เนื้อค่ะหวานอร่อย
ฉีดปัญหาก็ฉีดไม่กินได้เลยค่ะ
มา อืม
ชอบค่ะ
ชอบอืม นะดูสิคะดูสิคะผลของ
อยู่แถวบ้านเฮาบ่มีกับมาเบิ่งเด้อค่ะ
ผลงานโสมแดงค่ะอืม
อยู่สระแก้วค่ะจังหวัดสระแก้วค่ะ
ทีแล้วก็กินได้เลยค่ะ
สวนเพิ่นหลายสวน
เนี่ย
เชิญชิมได้เลยนะคะลำไยสวนนี้
ไป มาซิมน้ำกันเด้อค่ะ เด้อมาซิมน้ำกันมาซอยอุดหนุนเด้อค่ะ
ปลอดสารค่ะใช้โสมแดงอย่างเดียวนะคะ
ปลอดสาร
ทุก กรอบหวานกรอบอร่อยมากค่ะ
สำหรับพี่น้องที่ใช้โสเอที่ปลูก
ที่ใช้โสมแดง
ที่ปลูกลำไย
ผู้ใดที่ใส่
และใช้โสมแดงค่ะ
ติดต่อโสมแดงได้นะคะศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด แปดได้นะคะสวัสดีค่ะ
ผู้ใดที่ใส่
อืม
ปลูกบักกันลำไยเด้อค่ะ หรือปลูกพืชใดก็ได้ค่ะ ใส่ได้ทุกชนิดค่ะโสมแดงเฮาเป็นชีวภาพค่ะ
ไปติดต่อไสเนาะค่ะเนาะ
โสมแดงเป็นชีวภาพค่ะ
ติดต่อไผ
ติดต่อบัวศรีลงพี่ไม้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า ติดต่อมาได้เลยค่ะ โสมแดง รู้จักไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใคร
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 รู้จัก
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 เรา
เรา
เราคน
คนนั้น
คนนั้นโชค
นั้น
โชคดีเยี่ยม
ดี เอ
เยี่ยม
เยี่ยม